ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์อาทิตย์นี้ มาฟังคำเตือนจากเจ้าแม่ศัลยกรรม ที่ทำให้ชีวิตเกือบพัง แต่ก็ยังทำไม่หยุด
แต่ก่อนที่คุณจะทำหน้าคุณต้องปรึกษาคุณออฟ
ทำไม
เพราะว่าคุณออฟอะเขาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องพิษศัลยกรรมด้วยคุณคุณไปทำพิษศัลยกรรมมาตอนนี้ ตอนนี้ตาคุณเริ่มไม่ได้เลย อะไรคุณมีอะไรจะบอกกับคนที่กำลังจะทำศัลยกรรมหรือเปล่า
ทำไมต้องเล่นตามเขาอ่ะ เพื่ออะไรออฟ
ก็อยากให้พอดีพอดีบอกคุณหมอว่าให้เบามือด้วย
แต่ก็ศัลยกรรมก็คลายได้ก็เส้นก็คลายได้
เก้าหมื่นทำอะไรได้บ้างในหน้าเขาอะ
ไม่ได้ไม่ได้
และการรับงานสุดพิลึกของสาวพีคภัทรศยา บอกเลยว่างานนี้ปังปังปัง
ปีที่แล้วนี่ได้ได้งานเขาดาวน์นะจ๊ะ
จริงป่ะที่ไหนอ่ะ
ก็สักจังหวัดเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ให้ไปร้องเพลงนะให้ไปทำเสียงพลุ
ห้า
เสียงมันดูกัน
สามสองหนึ่ง
อาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา หกโมงยี่สิบนาทีเป็นต้นไป